อืม อืมอร่อยไหมครับ อืมเอาต่อไปจะมากินอะไรเอาขึ้นมาให้ทุกคนดู
อืม
ปุ๊บ ท่านผู้ชมรอชมนะครับต่อไปนี่อ่ะต่อไปคืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
ช็อกโกแลต
ขนมอะไรนะครับ
ขนมช็อกโกแลต
ขนมช็อกโกแลต ทำยังไงก่อน
กินเข้าไป
กินเข้าปากเลย
กินได้ไหม
อืม อืม เอาเดี๋ยวดูก่อนดูหน้าก่อนว่าอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อืมเอาชิ้นต่อไปคืออะไร ให้ผู้ชมดูก่อน
ต่อไปที่
เอาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นสตรอเบอรี่ห่อแบบไหน อ๋อได้เลย อ้าวช็อกโกแลตหมดแล้วเหรออ้าปากดูหน่อย หมดแล้ว
ฟันตามปีปี
ฟันดำปิดปี
คงไม่เป็นฝัน แล้ว นี่
อืม
ข้างหลังสเต็กนิดหน่อย
อืมไม่กัดดูหน่อยสิ ไหนสีแดงมีไหม
แต่ไม่มี
อืม อืม
นุ่ม
น่าอร่อยจริง
ไม่ใช่เหรอ
อืมใช่ใช่ด้วย มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะสตรอเบอรี่เหรอครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆโอเคอ่ำ อืมฟินเหลือเกิน อืมหมดหรือยัง ยังไม่หมด
เหลืออีกอันหนึ่ง
อันนี้รสอะไรครับอีกอันหนึ่งรสอะไร
เหลือบลูเบอร์รี่
ไหนเอาซองให้ดูหน่อย อ๋อ หนูชอบสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตมากกว่ากันลูก
เยอะๆเลย นี่ ตรงนี้ก็จะแตกนิดหน่อย มัน
อืม ไหน ขอดูหน่อย อืมน่าอร่อยจริง
อร่อย
ๆอืม อืม
แล้ว ปีเดี๋ยวปีโป้
อืม อืม อืมเอาเข้าไปชิมแล้วเอาออกมาใหม่ อืม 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 เอาออกมาใหม่ <laughs> เอาเพื่อนๆดูกินเข้าไปแล้วครับ กินเข้าไปหมดเลย กินเข้าไปหมดเลย กัดให้ขาดไปเลย เก่งมาก เยี่ยมไหมครับ เป็นรสชาติยังไงครับเมื่อกี้
เออ
อ๋อ เป็นเหมือนผลไม้อะไรอ่ะ เหมือนสับปะรดไหม
สตรอเบอรี่ต่อไป
ไหนไหนอันนี้คืออะไร
สตรอเบอรี่
ให้ ว้าว
น่ากินไม่ได้
น่ากินมากเลย อืม อ๋อ อ๋อ อืม กินให้หมดเลย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายกันลูก
เราไม่อีก
เอ้า พอแล้ว บ๊ายบายก่อน เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปไปดูใหม่นะคะ
ไม่
<laughs>